สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตที่ดิน แปลงที่หนึ่งนะคะ แปลงนี้นะคะ ตอนนี้ตุ๊กอยู่ที่คลองสิบกมสิบห้านะคะอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะ อยู่ฝั่งตะวันตกนะคะ ใช้เส้นเลียบคลองสิบฝั่งตะวันตกนะคะ แปลงนี้ค่ะโฉนดเลขที่ห้าหกศูนย์ห้าสี่ค่ะเนื้อที่สองร้อยตารางวานะคะ ตารางวาละ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ วันนี้ตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศหลังจากที่เราเคลียร์ลิ่งพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มีหลักเขตหลักหมุดชัดเจนนะคะนี่ ถึงด้านโน้นนะคะ แล้วก็ยาวไปถึงด้านหลังที่เราเคลียร์ลิ่งไว้เลยนะคะ ท้ายแปลงนะคะ เพื่อนบ้านก็ปลูกพืช ปลูกตะไคร้นะคะ เห็นไหมคะ ด้านหลังนั้นนะคะ นี่ ข้างเคียงมีเพื่อนบ้านนะคะ เป็น